สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คืนนี้พามาเดินชมสวน นี่ครับนี่คือต้นมะนาวโหนะครับ ออกดอกเต็มเลยครับนี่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 มา ช่วงเดือนมีนาครับ ตั้งแต่เริ่ม ปลายปลาย มีนาเมษานะครับก็จะ ต้นมะนาวโหก็จะออกดอก นะครับนี่ หรือที่เรียกเต็มๆก็คือมะม่วงหาวมะนาวโหครับ แต่ต้นคล้ายๆต้นมะนาวครับนี่ดอกเต็มเลยครับ จะออกดอกช่วงนี้แหละกลางเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี่ครับ ข้างบนนะเป็นต้น กล้วยพัดครับ สูงใหญ่ใหญ่โตครับ ที่เราชอบจังเลยครับมีดอก ดอกมะนาวโหครับ ออกดอกเต็มเลยครับนี่ต้นอยู่ตรงนี้ครับ มะม่วงหาวมะนาวโหครับ นี่วาสนา ต้นตะโก ต้นไทรนั้นขึ้นเองครับ ขึ้นง่ายโตเร็วครับต้นไทรครับ นี่ต้นตะโก ใบก็โดนแมงแทะครับ จะเป็นแมง แมงหรือหนอนไม่รู้เราไม่เห็นตัวครับ แต่ใบมีรอยแทะหมดนะ เดี๋ยวไปดู ความสวยงามของบัวครับ กลางคืนก็จะหุบครับ บานเป็นบางช่อบางดอกครับ นี่ครับ สวยงามครับ อู้เจ้าของ นี่ ต้นตีนเป็ดครับ นี่ครับชาวบ้านเรียกต้นตีนเป็ดครับ หรือว่าต้นพญาสัตบรรณครับ ตัวนี้ต้นประดู่ ประดู่แดงก็ ดอกก็ร่วงหมดแล้วครับ ต้นประดู่แดงครับ จะออกดอกช่วง ต้นปีครับมกรากุมภาครับพอมีนาก็ร่วงหล่นหมดครับ ตอนนี้ร่วงหมดแล้วครับ ส่วนดอกโมกนี่ครับยังพอมีเห็นอยู่ครับนี่ นี่ครับดอกโมกครับ ก็จะออกดอกช่วงกุมภานี่ครับมีนาก็ดอกก็เริ่มหมดแล้วครับนี่ ดอกก็เริ่มโรยราไปตามกาลเวลาของมันครับ ดอกโมกครับ นี่ดูบรรยากาศ กลางคืนครับเงียบสงบ เป็นคืนที่เงียบสงบครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ นี่คือต้นโมกครับ เดินเข้ามาก็ไม่เห็นแมวเหมือนแต่ก่อนครับ แต่ก่อนนั้นแมว สิบกว่าตัวก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานครับ พอมันโตมามันก็ แยกย้ายกันไปครับ ตอนเช้าถึงจะมาเห็นมากินข้าวแต่ก็อยู่ไม่ไม่ครบเหมือนแต่ก่อนครับ แต่ก่อนประมาณสิบห้าตัวครับ ส่วนนี้ต้นนี้ครับกวักมรกตครับ มีช่อดอกหรือช่อใบไม่รู้ครับนี่นี่นี่ นะครับขอให้เป็นดอกนะครับ จะได้มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวย คนชอบป่าชอบต้นไม้ก็จะชอบนี่ต้นสาระ ต้นโศก ต้นต้นนี้ต้นพยอมครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเฮงเรื่อยๆ สวัสดีครับ